นะครับกล่าวสวัสดีด้วยเลยผม PRESIR นะในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันต่อเลยนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะ อ่า เอมิเซียในที่วันนี้ยังไม่ลงเพราะว่าเดี๋ยวผมลืมนะครับว่ามีบ้านอยู่นะ เพราะผมขี้ลืมอยู่ด้วยนะครับอ่ะไปเราไปสร้างบ้านกันต่อ พอดีว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ลงคลิปนะครับเพราะว่าจะลงแค่จันทร์ถึงศุกร์นะ อ่า แล้วเราขาดอะไรบ้างเนี่ยเราต้องทำหลังคานะ part นี้เนี่ยอยากได้เป็นบันไดนี้กัน เขาเรียกเป็นบันไดเปล่าวะเขาเรียกบันไดใช่ไหม ไม่ใช่เก้าอี้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นบันไดนะ แล้วก็ ทางเข้าเรา เอ๊ะหลังคาเราจะให้มันยื่นออกมาสัก ผมคิดไม่ออกว่าหลังคาทำไงดีวะชิบเป่งละ ทำไงดีก็ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะอย่างแรก วางไม้ฮะ เออชั้นนี้ผมให้มันสูงขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า ตึ๊บปึ๊บ หรือว่าเราไม่ต้องปูข้างล่างดีวะ ปูไปก่อนนะฮะ สำหรับชั้นนี้ เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันครับ คิดสดเหมือนเดิมฮะ พานนี้ ปูสักชั้นพอมั้ง แล้ว ไม้หมดอีก ไม่เป็นไรฮะมีเยอะผมตัดมาเยอะมากเลยนะไม้เนี่ยถางตรงเนี้ยหมดเลย บ้านเราก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ นี่พอละให้มันเท่ากับอันนี้นะครับ แล้วก็สแลบเนี่ยเราต้องวางจาก เอออย่างนี้แหละ ปึ๊บ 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 ไม้จะพอไหมเนี่ย ไม่ฮะลงมาครับ <laughs> ลงมาครับเอ่อบันไดฮะเอามาเยอะๆเลยแล้วกัน เยอะเกิน เอาขึ้นไปใหม่เพื่อโอ้โหยึดเค ข้างหลังยังไม่ได้ ไอ้นู้นเลย ยึดเค สองลุมหนึ่งด้วย ทีซ้ำด้วยไม่ใช่ละคนละเรื่องละไอ้บ้า โอ้โหโอ้โห กูจะตายเอาเนี่ยดับหมวกด้วยฮะเอ้ยโปเตโต้อะ นึกว่าหมวกว่าตอนแรก ต้องขึ้นไปบนอีก ปึ๊บ โอเค โอเค นะครับอาจจะมีเอ้า อาจจะมีตัดมั่งนะครับ ไอ้เหี้ย ตึ๊ด ปึ๊บโอ้โหอีกแล้ว โอ้ยังไงก็เราก็ต้องขึ้นบนหลังคานะฮะเอ้ยแมวผมเล่นบ้าเลยวะเนี่ย เออได้แล้ว เอาเรามา ขันขันแป๊บนึงนะ ขันฮะ วันนี้เราเอาบ้านให้เสร็จเลยนะ เอ้ยแล้วก็จะเสร็จแล้วเนี่ย หลังคาแล้วก็กระจกแล้วก็ล่างบ้านนะฮะแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ เอ้า เออผมลืมบอกนะผมอยากหาไบโอม jungle มากเลยนะตอนนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้า หมดเฉย มันจะตกไหมเนี่ยไม่ตกหรอก ไม่แน่ ไม่ตกไม่ใช่ไม่ตกไม่แน่นะฮะ เฮ้ยแมวผมเล่นบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเอาหมากมาเล่นนะ เอ้ผมเจอจุดแปลกๆที่นึงแหละ เดี๋ยวค่อยมาแก้เอานี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวตกอีก เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะถึงแล้วเว้ย แป๊บเดียวอ่ะรอบนี้แป๊บเดียวอ่ะ โอเคข้างบนนี้แหละ ไม่ตกหรอกมั้งข้างบนเนี้ย มีวันวันเดอร์ ตึบตึบเออเนี่ยเนี่ยมันมาผมว่ามันแปลกๆนะตรงนี้ เอ๊ะแต่มันแปลกๆวะ ไม่แปลกหรอก ก็ เออก็จบเปล่าวะ มันจะดูแปลกๆไหมเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวเราเราเราต้องไปดูก่อนนะครับ ติดอ่างได้ไงวะเนี่ย เอา โอเค หรือว่าตรงนี้เราทำเป็น ไม่ต้องหรอก กำลังโอเคนะครับ ว่าจะทำเป็นไม้นะฮะ โอเคจะเสร็จแล้ว โอเคเลย นะฮะ แล้วเอาดินออกมาด้วยนะครับ ดินที่มันยื่นอยู่เนี่ย โอเค เฮ้ยโอเคว่ะ มันบ้านแบบยังไงวะ โอ้ เอาดินแป๊บนึงนะฮะ โอเค เอาออกให้หมดเลยก็ผมขอไปทำข้างล่างก่อนดีกว่า เอาไงดีวะ ไปดูตะเกียงก่อนดีกว่าว่าตะเกียงทำยังไงนะครับ มีโต๊ะคราฟอยู่แถวนี้นี่หว่า ตะเกียง lantern ฮะเออ lantern เหรอ โอ้โห gold nugget อ๋อแปดอัน เชี่ยได้พอดีเลย เอา สักนิดแล้วกัน <laughs> สักเก้าอันแล้วกันเพราะว่าเราได้ใช้อยู่แล้วนะ เออนี่ วางโง่ๆเลย ตึก นี่วางโง่ๆไปเลย เออแล้วเราลืมเลยเปล่าวะ เชี่ยลืมอันนี้ติดเราบ้านนี่หว่า ชิบเป่งแล้ว ลืลืมไปเลย ว่ายังไม่เสร็จ หลวมตัวไปเลย อ่ะรอบบ้านเดี๋ยวรอบบ้านเดี๋ยวค่อยมาทำดีกว่านะ เราไปเอา ทำข้างล่างให้เสร็จก่อนข้างล่างบ้านอะ ต้องการอะไรบ้างเนี่ย กล่องนี่ เอาเฮ้ย อะไรมากระโดดตรงนี้วะเนี่ย ผมต้องการซีดนะ ซีดเยอะๆเลย นั่นไง รองเท้าจะพังแหละ หมวกพังไปแล้วนะ บ้านนี่มันบ้านจีนเลยนะพูดตรงเนี้ย จีนแดง แล้วก็เราจะเอาน้ำเนี่ยไว้ตรง ใต้นี้ครับ นี่แบบนี้เลย กระโดดทำไมล่ะ สองสามสี่ก็ประมาณนี้นะ ไปได้ประมาณสี่บล็อกนะ เราก็พั่วตามนี้ไปเลยฮะ แต่ตรงนี้น่าจะไม่ถึงว่ะผมว่า หนึ่งสองสามสี่เออ ไปน้ำอีกแล้วทำน้ำ infinity เลยดีกว่า ทำข้างๆบ้านนะ เอา ทำไงดีแล้ววะ ไม่เป็นไร ค่อยคิดแล้วกันเรื่องนี้ เอ๊ะมันทะลุมันทะลุ ผมอยากให้มันอยู่ในเสาอะมันจะได้ดูแบบแปลกๆดีอะ มันจะถึงไหมวะเนี่ยตรงนี้ ผมว่าไม่ถึงแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ก็เอาไม้มา ไม่ใช่เวน ไม่ใช่แบบนี้ไอ้บ้า หรือว่าตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรดีวะ ตรงนี้เราทำเป็นฟางข้าวขึ้นมาไหม เออว่ะ คิดได้ไงวะเนี่ย ถ้าเราทำมันปุ๊บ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 มันก็ มันอยู่บนสแลบมันก็ลอยอ่ะ ยังยังก่อนยังก่อนยังก่อน กูต้องตั้งแบบนี้จนได้เวน เอ้า เออว่ะ เชี่ยแล้วโฮเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันก็ ตรงนี้เนี่ยถึงเปล่าวะ โอเคถึง ตรงนู้น ว่าตานี้ดีไหม ไม่ทะลุด้วย โอเค เป็นอะไรที่สวย สวยงามพระรามแปด แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแอ่งน้ำนะ น่าจะทำให้เสร็จภายใน part นี้เลยแล้วกัน ปุ๊บ อาจจะนานหน่อยก็ยอมนะ ทนทนดูกันหน่อยนะ ถ้าเบื่อก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ถึงแน่เลยวะผมว่า ถึงบอกว่า แป๊บหนึ่ง ไปเอาน้ำอีก อาหารก็จะหมด ชิบเป่งแล้ว เนื้อหมู โอเค ตรงนู้นน่ะถึงอยู่แล้วนะ แต่น้ำนี่เราทำยังไงให้มันเท่ากันเนี่ย ตรงนี้ถึงปะวะ มันโผล่ออกมานิดนึงว่ะ ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ปลูก ไม่พอแน่เลยผมว่า แล้วข้าวเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยปลูกด้วยดิ ในสวนอะ ชิบเป่งแหละ พอไหมเนี่ย ไม่พอ ไม่เป็นไร นะครับ นี่ ตรงนี้แหละ พระเอกของเราฮะ ต้องหาจุดที่แบบ น้ำมันพอดีอะ ประมาณนี้แล้วกัน น้ำน่าจะ ประมาณเนี้ย แล้วก็มันจะล้นออกมาตรงนี้ดิ ประมาณไหนนะเมื่อกี้ <laughs> ประมาณไหนวะ ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะ มันก็ประมาณนี้แหละ น่าจะนะ ขอ ขอถมก่อนนะ ให้มันดูแบบเหมือนธรรมชาติอะ มันไม่เป็นหรอก มันดูยังไงก็มนุษย์สร้างขึ้นอยู่ดีว่ะ เชี่ย ไม่เป็นไร ประมาณนี้เหรอ โอ้โห แม่งนี่ดูรู้เลยอะ โอ้ ดินเยอะมาก แป๊บนึงนะ ผมขอตรงนี้ก่อน โอเคแล้วมั้งช่างมันเถอะ นะฮะ ก็ทำไงเนี่ยให้น้ำมันให้มันเป็นแอ่งน้ำตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยมันจะมีน้ำออกมาโอเคนะตรงนี้ผมชอบ ไอไล่ แต่เดี๋ยวเราเราอุดไว้ก่อน เราขออุดไว้ก่อน เราจะทำยังไงให้น้ำมันแบบ นี่วะ ผมพอนึกออกอยู่วิธีหนึ่งนะ แต่มันจะสับสนนะดิ ใช้ไม้ใช้ดินดีไหมวะ ดินก็ได้ นะครับ ลองลองดูนะวิธีนี้ มันจะสับสนไหมเนี่ย เอาเชี่ยดินหมดเวรละ เอาไม้ดีกว่าไม้ดีกว่าไม้ดีกว่า ขุดช้าแต่ว่าผมจะได้ไม่สับสนนะเอ้าเฮียแล้วนี่ไง คือแบบ ดินมันกลายเป็นหญ้าไว้ไง ผมสับสน เอา นี่ขุดวืดด้วยโชว์วืดไปหนึ่งที ใช้เป็นเอ่อดินนะ แล้วก็ทำไงดีวะ โอเค ไม้แล้วกัน อ่ะนะครับเนี่ยผมทำได้แล้วประมาณนี้เลยแล้วก็อุ๊ยแอ่งน้ำแบบนี้มันก็สวยดีนี่หว่า ทำไมต้องทำให้มันลึกด้วยวะ คิดไหม เออ ผมกูก็บ้าจี้ทำใหญ่ๆเนาะ นี่เราก็วางไปเลยฮะให้เป็นน้ำ infinity เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางให้น้ำเป็น infinity ฮะ นะครับผมจะทำเป็นแบบกะเหมือนปราสาท เอ่อใหญ่ๆเลยนะเป็นแบบบ้านพักร้อนอะ แต่คงไม่ได้พักมั้ง <laughs> โอเค เฮ้ยแต่แบบนี้มันก็สวยแล้วนี่นาผมว่า แต่ไม่เป็นไรฮะนี่แล้วผมจะขุดข้างล่างออกฮะ รวยไหมรวยรวยเกิน กัน เพราะว่าเราจะทำแบบ เหมือนที่นอนอะที่นั่งอะ แบบที่ตากแดดอะ เฮ้ยบ้านเราก็โอเคนะเนี่ย เราไปทำบนบ้านก่อน นะครับ ผมอาจจะตัดแบบบางช่วงบางตอนออกไปนะ ว่ามันเสียเวลานะครับ โอ้บันไดยังไม่เสร็จเลย ชิบเป่งแท้ ก็เราถังนี้ฮะ ท็อตเอ่อเอาท็อตมาปักหน่อย เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดมาแล้วมันจะไม่ดีฮะ แต่อันนี้แม่งเกินออกมาเราออกเลยฮะ โอ้มันก็โอเคนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นตรงนี้ไปหินเนี่ยจะโอเคกว่า หรืออาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะยังยังยังไม่คิดอะไรหน่อยยังไม่คิดอะไรทีนะ บันไดเนี่ยโอ้โหแม่ม ขัดใจเหลือเกิน เออ ในโอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ แค่นี้โอเค เราลบอ่าเหลี่ยมซิกออก แล้วก็ทำบันไดใหม่ บันไดเนี่ยขึ้นจากทางไหนดีวะ ลบออกไปก่อนฮะ คือแบบ แปลนมันอยู่เนี้ย ก็ ขอลงมาแล้วกัน ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็ หนึ่งสองใช่ไหม ชิปเป่งแล้วขึ้นไปไงเนี่ยกู เอาดินมาอีก แล้วก็ ที่จริงถ้าทำเป็นทางเดินแบบสามเนี่ยสวยกว่าอีกนะครับแต่ไม่ทันแล้วแหละโอเค ก็พอใจแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ มาลงมา มานี้แล้วกัน แล้วค่อยค่อยทำเสายึดนะครับ เสายึด เสายึด โอ้โหแม่งแปลกๆเลยคำเสายึด เสียงคุกด้วยคำนี้ เสายึดเออ ฟังเร็วๆแม่ง <laughs> ไม่ใช่นะล้อเล่นนะล้อเล่นนะฮะ แล้วก็ เอ่อ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ข้างนี้ก็ เอาไงดีวะ ลงไปเลย เอา เอาเหี้ยหมดพอดี ทำไงดีวะ เขาหามาสิ เอาหมดพอดีเลย ชิบเป่งแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยเรามีตะเกียงนี่หว่าทำไมเราไม่ทำเป็นรั้ววะ นั่นดิ กูพูดคนเดียวก็ได้ด้วยนะ ขาดอะไรบ้างอะสติ๊กสติ๊กอะ ได้รั้วเท่าไหร่ รั้วไหนวะสี่ อืมพอแล้วมั้ง ผมอยากทำไอ้ไฟมันตรงนี้ว่ะชิบเป่งนะต้องไปหาไม้มาอีก ต้นนี้ผมไม่อยากตัดนะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เออ ผ่านนี่กี่นาทีวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน พอดีเข้าบ้านเลยนะครับ เออว่ะ ทำไมเราไม่ใช้ comparator เอ้ยอะไรวะ composter เหรอ ไม่ทราบอ่านผิดอ่านถูกขออภัยฮะ เออว่ะเราขาดกระจก ชิบเป่งแล้วกระจก ไม่มีด้วยมีมีมีหรือว่ามีวะ มีอันเดียวไอเวน กระจกเอาไปเผาเลยฮะ เราขาดไม้ว่ะเดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บนึงนะ กึบกึบกึบเลยแล้วก็ เออว่ะเรายืนบน อันนี้ไม่ได้เลยว่ะ โอเคนึกออก ขอนิด ไม่รู้จะอยู่ ยังไงนะ เฮ้ยโอเคว่ะ คนอื่นไม่โอกูโอคนเดียวก็ได้ <laughs> นะครับข้างบนเนี่ยผมไม่เอาออกแล้วกัน นะ แบบนี้แหละนานา เอาชิบเป่งแล้ว โหตีตียากด้วย โอเค แต่อันนี้เราวางสี่อันมันก็จะแปลกๆใช่ไหม ไหนๆมันก็เหลือแล้วนะฮะ เอาตัดออกไปดิ ค่อนข้างจะมืดเลยทีเดียวเชียวนะบ้านเรา เหลืออันนึงว่ะ เอ้าเฮียไว้นี่ก่อนอันนึง แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอากระจกมาก่อนนะฮะ โอ้เกือบจะเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตอนนี้เพราะผมยังไม่ได้ตกแต่งไง ตกแต่งเนี่ยไว้ใน part อื่นๆนะ วันหนึ่งไม่ทำอะไรเลยสร้างบ้านเนี่ย เพราะมันคิดสดด้วยไงบ้านนี้ผมว่ามันก็นานอยู่หรอก เออแค่นี้แหละ อย่าไปคิดอะไรมากครับปวดหัว เราไปเอากระจกมาติดแล้วก็ เสียงอะไรวะ ไปเอากระจกมาติดแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ไปเอากระจกมาเลย บ้านหลังนี้ก็แบบเป็นบ้านเริ่มเริ่มต้นเราเลยนะ เป็นบ้านที่ทำให้เรามีทุกอย่างนะ ซึ้ง เวนไม่ใช่แล้ว สิบสี่โอเค พอฮะเหลือเฟือหรือเราไม่ต้องทำกระจกดีวะ ทำให้แบบโอเพนเลยอะ ตอนรับทุกคนอะ เฮ้ยแต่มันไม่มีกระจกก็สวยนะ เนาะ จะทำดีกว่านะ <laughs> ผมว่างั้น เอ้า กำลังเคิร์มเลยครับเมื่อกี้ กำลังชมตัวเองเลย อาจจะมีบางที่ไม่ทำกระจกดีกว่าผมว่า เปิดไปงั้นแหละ ที่แบบนี้ผมว่าไม่น่าทำว่ะ ช่างมันเถอะแต่ว่าทำไปเถอะนะครับ จะพอไหมเนี่ยกระจกหกสิบสี่อัน พอ แน่แน่ นั่นไง โอ้โหพอมีกระจกมากแล้วแปลกๆเลยอะ เนาะ ทำไงดีวะ ไม่พอใจตรงนี้วะ มันมีหน้าต่างไหม <laughs> เฮ้ย มีหน้าต่างไหม เอ้า เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย นี่กูมั่วนะเนี่ย เอ้า แม่ง หน้าต่างเฉยว่ะ โอ้โห หน้าต่างแบบราวกาวด้วย แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ทำเป็นห้องครัวแล้วกัน นะ เอาโต๊ะคราฟมาเลย โต๊ะคราฟแม่งเต็มบ้านไปหมดแล้ว แล้วก็เฟอร์เนสสามอัน นี่จะออก โอ้ เหมือน เหมือน เหมือนอะไรวะ <laughs> นั่นไง ไม่ ยังไม่โดนใจ ถ้าทำเป็นอิฐอะน่าจะดี น่าจะดีเลยนะครับ ถ้าทำเป็นอิฐ ปุ๊บ เอาดิ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่ง เรื่องตกแต่งค่อยว่ากันทีหลัง นะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ขาดอะไรแล้ว โอเค บ้านเราเสร็จแล้วเลยตกแต่ง part หน้านะครับ อ่านะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ นี่บ้านที่เราสร้างมานะครับ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่กับผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ฮะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ จุ๊บจุ๊บ